ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ในเรื่องของด้านช่าง เรามีระบบบริหารจัดการร้านให้ทั้งหมดนะครับ ดูแลตั้งแต่เริ่มแรกจนสิ้นสุดสัญญาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมธนภัทร กุมสันเทีย เจ้าของแฟรนไชส์ PP ไทยนะครับ เป็นแบรนด์ที่ให้บริการธุรกิจเกี่ยวกับด้านยานยนต์ครบวงจรนะครับ เป็นศูนย์บริการที่ดูแลรถยนต์ทั้งหมดนะครับในการซ่อมรถยนต์ทั่วไปนะครับ ตอนนี้เราพัฒนาระบบแฟรนไชส์เพื่อตอบโจทย์สำหรับคนนักลงทุนนะครับที่สนใจธุรกิจเกี่ยวกับด้านยานยนต์เพราะธุรกิจด้านยานยนต์นะครับมีโอกาสเติบโตที่สูงขึ้นต่อเนื่องนะครับเป็นอุตสาหกรรมที่ Market Share ก็ยังขยายเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งของเราได้ทดสอบ 2 ตลาดหลักนะครับเรามีร้านต้นแบบทดสอบตลาดหลักคือมีแบรนด์หลักๆนะครับแบรนด์ระดับประเทศอยู่ของเราก็สามารถทำกิจการแล้วก็รายได้ตามงบประมาณที่เราคาดหวังไว้นะครับแล้วก็อีกร้านหนึ่งนะครับที่เป็นร้านต้นแบบเราก็จะไปทดสอบอยู่ที่เมืองรองนะครับคือเมืองที่ไม่มีแบรนด์หลักอยู่นะครับตรงนี้เรา test มาให้ทั้ง 2 ระบบแล้วนะครับสรุปได้ว่าแบรนด์ PP ไทยเนี่ยสามารถตอบโจทย์ลูกค้าในการให้บริการงานซ่อมบำรุงทั่วไปของรถยนต์แล้วก็ในเรื่องของศูนย์บริการด้านยานยนต์ตอนนี้ของแบรนด์ PP ไทยเรามี 2 สาขาที่เราพูดไปนะครับก็คือเรา test ทั้งตลาดรองและตลาดหลักนะครับแฟรนไชส์ของเรานะครับจะมีการเริ่มต้นตั้งแต่ 1 คนที่จะซื้อแฟรนไชส์นะครับไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ในเรื่องของด้านช่างเรื่องของระบบบริหารจัดการทั้งหมดนะครับเรามีทีม support ให้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมงานด้านอบรมช่างนะครับพนักงานออฟฟิศต่างๆเรามีระบบบริหารจัดการร้านให้ทั้งหมดนะครับในเรื่องของ POS ระบบ CRM ต่างๆนะครับในการบริหารจัดการร้านเราใช้ระบบทั้งหมดนะครับตรงนี้ของแฟรนไชส์เราก็จะมีอยู่ 3 ไซส์นะครับไซส์ mini standard แล้วก็พรีเมียมงบลงทุนนะครับถ้าเป็นมินิจะเริ่มต้นที่ 750,000 ถึง 1.5 ล้านนะครับเพราะว่ามินิเนี่ยจะเน้นตอบโจทย์ในเรื่องของร้านเล็กๆไม่ครอบคลุมงานซ่อมทั้งหมดอาจจะมีช่องซ่อมแค่1แค่2ช่องซ่อมแล้วก็เครื่องถอดยางเครื่องถ่วงยางแค่นี้นะครับเน้นงานง่ายๆนะครับเปลี่ยนยางแม็กแล้วก็ซ่อมบำรุงง่ายๆทั่วไปก็ใช้ช่างไม่เยอะนะครับประมาณ2คนก็สามารถดูแลบริหารร้านได้ไซส์ต่อมาก็เป็นไซส์ standard นะครับตรงส่วนนี้งบลงทุนไซส์ standard จะอยู่ที่1.5 ล้านถึง2.3 ล้านนะครับส่วนใหญ่เราจะแนะนำไซส์นี้เพราะว่าสามารถครอบคลุมทั้งหมดนะครับในงานซ่อมบำรุงรถยนต์ก็อุปกรณ์ภายในร้านก็จะมีลิฟต์ยกรถประมาณ 3-4 ตัวแล้วก็เครื่องตั้งศูนย์เครื่องถ่วงล้อแล้วก็เครื่องถอดยางแล้วก็อุปกรณ์เครื่องมือช่างที่จำเป็นทั้งหมดรวมถึงสต็อกอะไหล่ยางแล้วก็สต็อกอะไหล่สินค้านะครับแล้วก็ในส่วนของไซส์พรีเมียมนะครับงบลงทุนเริ่มต้นก็จะอยู่2.5 ล้านถึง4.5 ล้านนะครับตรงไซส์พรีเมียมเนี่ยเราเปิดโอกาสให้นักลงทุนนะครับที่เป็นตัวแทนเราสามารถประจำแต่ละภาคนะครับไปขยายสาขาไปขายแฟรนไชส์ได้นะครับถ้าใครสนใจเป็นตัวแทนระดับภาคก็ติดต่อมาได้นะครับเราก็ให้สิทธิ์ตรงนี้เพิ่มนะครับระยะเวลาสัญญา แฟรนไชส์5ปีนะครับเราจะให้สิทธิพิเศษแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆสำหรับ 5 สาขาแรกนะครับตรงส่วนนี้เรามีทีม support ให้ดูแลตั้งแต่เริ่มแรกจนสิ้นสุดสัญญาได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับเราดูแลในเรื่องของ Marketing ให้ด้วยนะครับเรื่องของการอบรมทีมงานให้ทั้งหมดนะครับและจุดเด่นแฟรนไชส์เราอีกอย่างก็คือเรายังมีงบลงทุนที่ต่ำกว่าแบรนด์หลักนะครับสตาร์ทตั้งแต่ 750,000 นะครับเป็นต้นไปนะครับตรงส่วนนี้ถ้าใครสนใจรายละเอียดก็ติดต่อได้โดยตรงนะครับ 099 392 2259 096 196 3555 หรือจะ add LINE มาก็ได้นะครับ LINE @ppthai นะครับสามารถติดต่อช่องทางนี้ได้เลยนะครับ
thaifranchise Center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 350,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add LINE เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187